เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูมีรูปให้ดู ดูภาพนะ อันนี้เป็นระบบขนส่งไหนเด็กๆตอบคุณมดสิว่า ระบบขนส่งของเราที่เราเห็นในรูปเนี่ยมีอะไรบ้าง
มีรถบรรทุก
มีรถบรรทุกมีอะไรคะ
มีเครื่องบิน
เครื่องบินอะไร เรือ มีอะไรไหมคะ
คน
คน คน
ปั่นจักรยาน
มีการใช้กล่องพัสดุถูกไหมคะ และเดี๋ยวทีนี้เราจะมาทดลองนะคะระบบขนส่งของเรา อันแรก เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆมายืนต่อแถวตัวอย่างนะกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งเดินออกมาค่ะ หยิบลังตัวเองเลย สามลังเมื่อไหร่ ถือว่า เสร็จนะ คุณครูจะจับเวลาให้ เป็นยังไงคะ ใช่ใครทำเวลาได้น้อยที่สุด หยิบแล้วส่งพร้อมไหมคะ พร้อมเริ่มค่ะ แบบนี้เป็นวิธีที่หนึ่งหรือ วิธีที่สอง ทุกคน ช่วยกันขน สามลังไปพร้อมกัน มาช่วยกันขนยกไปสามลังพร้อมกันแล้วไปวางตรงจุดหมาย มาสิ ทุกคนต้องช่วยกันหยิบสามลังนี้นะแล้วไปวางตรงจุดหมาย ไปวางตรงจุดหมาย ทุกคนช่วยกันหรือ มีวิธีหนึ่ง ต่างคนต่างหยิบแล้วเอามาวางที่จุดหมาย ต่างคนต่างหยิบ ต่างคนต่างหยิบหยิบเลยต่างคนต่างหยิบ แล้วมาวางที่จุดหมาย มีทั้งหมด3วิธีให้เด็กๆลอง ว่าเด็กๆจะใช้วิธีไหน3วิธีแล้วเราจะมาแข่งจับเวลากัน เข้าไปปรึกษากันในกลุ่มค่ะ ไป
เลือกวิธีที่หนึ่งค่ะ
ทำยังไงคะลูก
หยิบกล่องแล้วส่งให้ค่ะ
เพราะว่าอะไร
แล้วก็เอาไปวางค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าง่ายดีค่ะ แล้วก็สนุก มีความสามัคคีค่ะ